โอเคมาแล้วมาแล้วติดตั้งมาแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราตัวนี้นะตัวนี้ 3,500 บาทนะครับพร้อม OS 1เดี๋ยวผมเปิดปั๊บพอให้นะครับ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเลือกฟังแล้วกันมันออกมาเป็นไงตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับเล็กอะไรวะ RD2C นะครับตัวนี้พร้อมทานอะคูสติกเลย OS 1นะครับตัวนี้ 3,500 บาทผมว่าไม่ซื้อผมก็งงแล้วแหละ นะจับคู่มาให้อย่างดีนะครับหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วก็ไม่มีละสีเขียวเคลือบด้านซาตินด้วยนะครับ ผมไม่เชื่อมบลูทูธนะผมก็รีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันแบบคลิปละเอียดวิธีใช้งานก็ มันมีอยู่แล้วนะครับ เพลงอะไรดี มันไม่ได้ซ้อมเดี๋ยวเอาเป็น <laughs> เอาเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับก็ลองฟัง sound มันดูแล้วกันว่าถ้าเกิดติด OS 1แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะเป็นเพลงเก่าๆเพลงเดิมแล้วกันนะ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้มีลำโพงในตัวโดยที่ไม่ต้องต่อแอมป์แล้วก็ต่อตู้แอมป์ได้ด้วยนะครับมีเอฟเฟกต์มี delay มี delay มี reverb มีคอรัสนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ แล้วก็ มีระบบไมค์ด้วยนะครับ ก็ ใช้งาน ขึ้น stage มีลูกค้าใช้เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าคนถ้าเกิดขึ้นเวทีควรจะใส่ sound hole หน่อยนะครับ มันจะได้คุม sound ได้ดีกว่าเดิมนะครับ โอเคนะ ตัวนี้ของเล็กนะครับ RD2C นะ ตัวนี้จับคู่กับ Tran OS1 นะครับ ปกติมัน 4,000 กว่าเลยเท่าไหร่วะ กีตาร์ปกติราคาปกติเลย 2,400 4,400 เลยนะครับ ราคาปกติ แต่ว่าวันนี้ เอามาจัดโปรโมชั่นแล้วกัน คู่กับ OS1 นะครับ 3,500 บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ พร้อมกระเป๋า pick สายแจ็ค สายสะพาย ให้อย่างดีเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ 3,500 บาท มันเป็นราคาโอนนะ แต่ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มนะ เดี๋ยวคุยกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดหรือว่า ทีเดียวจบก็โอนมาเถอะนะครับ ไม่มีปัญหานะ บัญชีชัยพลอ่ะ โอนไปเถอะนะครับ บัญชีผมเองนะครับ ไม่มีปัญหานะ ฝนมันตกไงผมก็ เนี่ย มันไม่มีสมาธิเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากสินค้าด้วยแล้วกันหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะสเปคของเขาก็ ไม้ลามิเนตนะครับหน้า spruce นะครับหลังกับข้างจะเป็นมะฮอกกานีนะครับเป็นขนาด41นิ้วก็งานดีนะครับเนี้ยบเลยไปทางเนี้ยบมากๆเลยนะครับไม่มีตำหนิหรือปัญหาอะไรนะครับไม่ได้เอามาเซลล์เพราะมีตำหนินะมันเป็นของปกตินะครับงานดีด้วยโอเคฝากสินค้าด้วยสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับไปก่อนสวัสดีครับ